ที่เรียนแล้วนำความรู้ไปกระจายกับเพื่อนๆนะคะอ่ะทวนกันก่อนนิดหนึ่ง นะคะในเรื่องของการคูณเศษส่วน การคูณเศษส่วนที่นักเรียนเรียนไปมันจะมีอยู่อย่างทั้งหมดกี่ลักษณะ กี่ลักษณะ กี่ลักษณะ สองลักษณะหนึ่ง หนึ่ง เมื่อวานที่เรียนไปลักษณะแบบไหน เมื่อวานนี้คือการคูณ แป๊บหนึ่ง การคูณ นาคีเพศถูกแล้วหนูตอบออกมาเลยลูกการคูณเศษส่วนกับ จำนวนนับอันนี้คือแบบที่หนึ่งคือการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ คิดว่าน่าจะเป็นแบบที่สองนี้น่าจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไร การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนแล้วน่าจะมีแบบที่สามไหม น่าจะมีไหมน่าจะมีแบบไหนคะ การคูณ จำนวนคละอ้าวปรบมือให้ตนเองเก่งมากนะคะ อ่าการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับหนึ่งรูปแบบแล้วการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนแล้วการคูณจำนวนคละที่นักเรียนเรียนไปเมื่อวานนี้เป็นการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ มีหลายคนเมื่อเรียนจบแล้วบอกว่าเอ๊ะเวลาให้มาแล้วสลับที่ได้ไหม การคูณนั้นมีคุณสมบัติการสลับที่แต่เวลาให้ทำแล้วไม่จำเป็นต้องไปสลับหรอกในไงก็คำตอบก็ออกมาเป็นอย่างไรกันเหมือนกันเศษสองส่วนหกเป็นเศษส่วนคูณด้วยจำนวนนับสี่สิบแปด มันก็คือการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับถึงแม้เราจะเปลี่ยนตำแหน่งของจำนวนนับสิบห้าคูณเศษเจ็ดส่วนแปดนักเรียนก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนในรูปแบบว่าเป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนให้พูดเหมือนลักษณะเดียวกันว่าการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ ลักษณะที่หนึ่งนักเรียนมาดูก่อนเลยที่นักเรียนเรียนไปเมื่อวานนี้ให้ไปกี่แบบ กี่แบบคะ สองแบบมาดูแบบที่หนึ่งถ้าแบบที่หนึ่งนี้ง่ายๆการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับให้นำตัวเศษไปคูณกับ จำนวนนับส่วนนั้นเท่าเดิมอย่างนี้ ง่ายๆอะไรคูณกับอะไร สองคูณกับสี่สิบแปดแล้วส่วนด้วย หกอ่ะสองคูณสี่สิบแปดได้เท่าไหร่คะเก้าสิบหกส่วน พอนักเรียนได้คำตอบปั๊บนักเรียนจะตอบเลยใช่ไหม ไม่ใช่ต้องดูก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังทำไมถึงยัง เป็นจำนวนคู่ทั้งคู่เลยลองคิดถ้าไม่ต่ำแสดงว่าต้องมีจำนวนนับมาหาร เอ๊ะจะหารด้วยอะไรดีตอนนี้การเรียนของเราค่อนข้างพัฒนาไม่จำเป็นว่าพอมองเป็นเลขคู่ปั๊บต้องจับสองจับสองการจับสองตลอดมันอาจจะตัดทอนไปยาวมากนักเรียนก็ต้องมาไตร่ตรองก่อนว่าเอ๊ะอะไรได้บ้างหนึ่งสอง อะไรคะอ่ะเอาสองสองก่อนสองแล้วอะไรอีก สามสองแล้วสามอ่ะสามก็ได้ คะ อะไรได้อีก สอง หกสองสาม แล้วก็ สี่แล้วสี่ไม่ได้แน่นอนสี่ไม่ได้ นักเรียนก็ต้องลองจับอะไรเลยลองจับหกเลยอ่ะหกหารเก้าสิบหกได้ไหม อะไรคะ ใช้แม่หกเพราะหกหารเก้าสิบหกได้สิบหกถูกต้องอ่ะทีนี้มาตัดสิน จำนวนที่สามารถตัดทอนได้ก็มีสองมีสามมีหกตกลงเอาอะไรดีเอาหกเลยจะได้เร็วหกหารหกได้ หนึ่งหกหารเก้าสิบหกได้ สิบหก นะคะดังนั้นตอนนี้ได้คำตอบเท่ากับเศษสิบหกส่วนหนึ่งแต่บอกแล้วว่าถ้ามีส่วนเป็นหนึ่งนิยมตอบไหมไม่นิยมตอบเศษส่วนจำนวนใดที่มีส่วนเป็นหนึ่งเวลาตอบตอบเท่ากับ จำนวนนับสิบหกแล้วก็ตอบอันนี้คือแบบที่หนึ่งมันจะเกิดปัญหาอยู่นิดหนึ่งเวลาใช้แบบที่หนึ่งคูณมันเพิ่มขึ้นค่ามันมากขึ้นการมองทำให้ยากแต่ถ้านักเรียนลองบอกว่าเปลี่ยนมาใช้วิธีที่สองถ้าเป็นวิธีที่สองนี้จะดีกว่าไหมอ่าลองดูอันดับแรกยกโจทย์มาอันดับต่อไปทำอย่างไรก่อน ปรับให้อยู่ในรูปของเศษและส่วนยี่สิบเอ็ดส่วนห้าต้องปรับไหม ไม่ต้องปรับปรับที่ห้าสิบ ห้าสิบเป็นจำนวนนับมีส่วนเป็น มีส่วนเป็นหนึ่งเอาละค่ะบอกคุณครูก่อนคู่ที่หนึ่งอะไรกับอะไร อะไรนะคะ ยี่สิบเอ็ดกับห้านึกให้ดียี่สิบเอ็ดกับห้าจำนวนนับใดตัดทอนได้ มีไหมห้าเป็นจำนวนเฉพาะถ้าจะใช้ต้องใช้ห้านะคะเมื่อไม่ได้ไปคู่ที่สองอะไรกับอะไร ห้ากับห้าสิบได้ไหม จำนวนนับใดตัดได้ ตอบเร็วไปคิดก่อนจำนวนนับใดตัดได้ห้าห้าหารห้าได้ หนึ่งดูเลยดูเลยไม่เป็นไร พลาดได้ครูเองครูยังพลาดเลยนะคะห้าหารห้าได้หนึ่งห้าหารห้าสิบได้ สิบหนึ่งกับสิบได้อีกไหม ไม่ได้ต่อไปคู่ที่ สามคู่ที่สามหนึ่งสองสามคู่ที่สามอะไรกับอะไร สิบกับหนึ่งได้ไหมไม่ได้คู่ที่สี่ หนึ่งกับ ได้ไหม ไม่ได้ครบสี่หรือยัง ครบแล้วเมื่อครบแล้วนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเศษคูณเศษยี่สิบเอ็ดคูณสิบได้เท่ากับ สองร้อยสิบส่วน สองร้อยสิบส่วนหนึ่งแต่เรานิยมตอบไหม ไม่นิยมตอบถ้าไม่นิยมตอบสองร้อยสิบส่วนหนึ่งตอบเท่ากับ สองร้อยสิบแล้วก็ตอบจริงๆแล้วยากไหมนักเรียนไม่ยากวันนี้จะมาอีกหนึ่งรูปแบบคือการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนจริงๆแล้วมันก็คือวิธีการเหมือนเมื่อวานนี้แหละ นะคะเพราะเมื่อวานนี้การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับเราต้องปรับจำนวนนับให้เป็นเศษส่วนแต่วันเออเผอิญวันนี้การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนมันครบอยู่แล้วเราต้องปรับไหมไม่ต้องคุณครูว่าง่ายกว่าเมื่อวานนี้อีกการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนมีสองวิธีวิธีที่หนึ่ง เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน มันก็เหมือนกับวิธีแรกวิธีที่สองตัดทอนแต่การตัดทอนเขาเรียกว่า นำตัวประกอบร่วมหารทั้งเศษและส่วนนั่นแหละคือการตัดทอนเอาละค่ะลองไปดูกันเลย ใช้วิธีที่หนึ่งก่อนเผื่อนักเรียนจะชอบ เศษสิบสองส่วนสิบ